สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับนะ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเส้นทาง นะครับทางลัด ทางเลี่ยงรถติดนะครับเลี่ยงรถติดแถว น้องคองไป แปลกสุวรรณแล้วก็ ไปติดเต บางกล้ำนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาคูดต้นไม้นะครับ คูดต้นไม้ ออกประมาณตำตะนนนะครับเป็นปันเป็นบัลลานนะแต่ว่าการสร้างนี่ก็วันหนึ่งไม่กี่ร้อยนะครับผมมันก็เลยมีทัดอายนะทีนี้เราคนใจรถใจตะนนก็ต้องอ้าต่างเรียกเอาเองกับนะ อ้าต่างเรียกกันเอาเอง ทีนี้วันนี้ก็ก็จะนำมาแนะนำเส้นทาง ควนเนียงไปออก Big c คลองแหนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ ลาดควนเนียงเลยนะครับ แต่นี่เมื่อกี้ผมมาต่าง สี่แยกคูห้านะครับนะพอถึงสี่แยกคูห้าผมก็เลี้ยวซ้ายมาเข้า ลาดควนเนียงเลยนะครับ ระยะทางจากลาด ระยะทางจากสี่แยกคูห้านะครับมาถึงลาดควนเนียงก็ประมาณห้ากิโล อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันนะครับนะว่าถนนจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับผมก็ถึงนะครับอ่าจะถึง ตลาดควนเนียงแล้วนะครับนะผมก็จะข้าม อ่าสะพาน ข้ามรถไฟอ่าผมจะข้ามถนนข้ามรถไฟตรงนี้นะครับนะ ซึ่งเป็นสถานี รถไฟบ้านควนเนียงนะครับ อืม อ่านี่คือตลาดควนเนียงนะครับผมตรงนี้ ก็ถือว่า รถก็วิ่งได้ สะดวกนะครับนะรถไม่ติดตรงนี้นะครับ อ่าพอเราข้ามถนนนะครับอ่าที่ว่าข้ามรถไฟมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น อ่าสังเกตว่ามีชื่อร้านบอมแบมอยู่นะครับเราก็เลี้ยวไปทางซ้าย นะครับนี่เลี้ยวไปทางซ้าย ถ้าเราเลี้ยวเลี้ยวไปทางขวาก็จะเป็นสถานีรถไฟควนเนียง นะครับเราก็ออกซ้ายมานะครับ พอออกซ้ายมาถึงก็จะมีไฟแดง นะ ก็จะมีไฟแดงอยู่ข้างหน้านี้ครับผม แต่นี่ก็ ลาดควนเนียงก็ถือว่านะครับมีความ เจริญอยู่เหมือนกันนะครับมีโลตัส มีอะไรครบนะครับตรงนี้ อ่าข้างหน้านู้นนะครับ จะเป็นไฟแดงนะครับไฟเขียว เดี๋ยวพอถึงอ่า สัญญาตีตีสัญญาณไฟข้างหน้านี้นะครับเราก็เลี้ยวไปทางขวา นะครับผม อ่าเลี้ยวไปทางขวาไปออก บางเรียงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวก่อนนะครับนะ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาเลยนะครับ พอเราเลี้ยวขวานะครับเราก็จะเจอกับสถานีตำรวจควนเนียงนะครับผมแล้วก็อำเภอควนเนียงอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราตรงไปก็จะถึงอ่า บ้าน บ้านบางเรียงนะครับผม อ่านะครับตรงนี้ก็เป็นสถานีสถานีตำรวจควนเนียงนะครับ ถนนก็ถือว่าแค่สบายๆนะครับรถไม่ติดนะ อ่า ตรงนี้ก็คือนะครับข้างหน้านี้ก็คือเทวาการอำเภอควนเนียงครับผม จะมีส่วนยางอยู่ข้างหน้านะครับ เทวาการอำเภอควนเนียง นี่ครับเข้าทางนี้นะเทวาการอำเภอควนเนียงนะครับผม ทีนี้ตำรวจเรามาดูถนนหนทางครับผมก็คือว่าเคสสบายๆนะครับนะ ตรงนี้ก็ขี่ยาวไปเลยครับผมขี่ยาวๆไปเลย วันก่อนเดี๋ยวว่าผมแนะนำเส้นทางสาย อ่าน้องคลองนะครับนะ แล้วก็ไปออกที่โรงเรียนบ้านยางงามนะครับ นะก็เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับเพราะหลายๆคนก็เรียกว่าจะไปมาแล้วนะครับ แล้วก็มีบางท่านนะครับบอกว่าอ่ะยายเรียกเส้นทาง ควนเนียงไปออก Big c คลองแห นะครับวันนี้ผมก็เลยจัดให้นะครับนะพาหมายเลขครับผม นะก็คือเนี่ยครับขี่สบายๆนะครับนะ ขี่ยามเลยครับ เมื่อเราขี่มาทักปักนะครับเราก็จะมาเดี๋ยววัด วัดบ่อแก้วนะครับนะเราก็จะผ่านวัดบ่อแก้วนะ แต่แต่นี้ก็โค้งมาทิศนะครับผมขี่ระวังระวังนะครับนะ อย่าวิ่งพ้นไปในป่า อ่า โยกไปในในลงไปในป่านะครับแถวนี้วัดบ่อแก้วครับผมอ่านี่ครับวัดบ่อแก้วตรงนี้นะ เราจะข้ามเบอร์เราจะข้ามบานบางเรื่องนะครับผมแถวนี้โค้งมานะครับ ก็ขี่รถกันระมัดระวังนะครับ เราขี่เรื่อยๆแล้วครับผม อ่านะครับเราเมื่อกี้เราผ่านวัดบ่อแก้วมาแล้วนะครับเราขี่มาประมาณสักสี่ สี่กิโลนะครับก็จะถึงวัดคลองกลางนี้นะครับผมนะ ก็จะ อ่าเลยวัดคลองกลางมานะครับ ก็จะมาเป็นทางซ้ายมือนะครับ ก็จะไปโรงเรียน อ่าบ้านคลองกลางนี้นะครับนะ อ่า ครับเราก็เก้ต่อไปเลยครับผมยิงยาวไปเลยครับ อ่าตรงนี้นะครับถ้าว่าใครมาต่างนี้นะครับในเรื่องนี้ อ่านะครับตรงนี้ก็คือถ้าเรามาต่างแปลกสุวรรณ ก็จะมาออกตรงนี้เหมือนกี้นะครับนะก็จะมาออกจะมาออกที่ข้างโรงเรียนบ้านกลองกล้านะครับนะถ้าถ้าว่ามา ทางแปลกสุอ่ามาต่างสามแยกแปลกสุวรรณนะครับ อ่าเราก็เคไปเรื่อยๆครับผมนัว ถ้าจำไม่ได้กันนุกับดูดูเราตัวรับนุกับทาง แดงอยู่ข้างหน้าครับผม อ่าเราก็เคไปเรื่อยๆตอนนะครับ อ่าพอเราเคมารับปากนะครับนะจากโรงเรียนวัดอ่าโรงเรียนบ้านกลองกล้าแล้วนะครับก็จะดึง อ่าป่ากันตะพงนะครับนะแล้วก็เคต่อมาลาวคิดแล้วครับผม อ่าเคมาเรื่อยๆแล้วครับ ถนนเตอว่านะครับอ่าวิ่ง โล่งดีนะครับนะรถไม่ติดเลย นะ เราก็ไม่ต้องไปนั่งเครียดอยู่ที่โดนไรเสียนะครับ อ่าโดนไรเสียแต่ว่ารถ ติดมากเลยแถวๆอ่าน้องคลองไป แปลกสุวรรณนะครับแล้วก็ไป อ่าตรงที่ ก็ตำต้นแต่ว่าสามแยกอ่าแยกสี่แยกบางกล้ำนะครับนะ ตรงนั้นมันติดมาก อ่าตรงนี้มาตึ้งติดเทศบาล อ่าบ้านบางเรียงแล้วครับผม นะครับ เราก็เกต่อไปเลยครับ เส้นทางก็ รถยนต์มั้งนะครับนะ อ่าโยมมันวิ่งในเล่เลยครับเป็นคลื่นเลย แต่ว่าก็ยังวิ่งได้สะดวกอยู่ครับผม ก็มีรถใหญ่วิ่งอยู่มั่งกับปลาปลาย เอ่อตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงอ่าต่างแยกไปบางกล้ำแล้วนะครับนะ ทีนี้เราสร้างเขตเช่าตรวจรับนะครับนะเช่าตรวจรับ อ่าท่านเช่าทายาตรวจรับนะครับแดงแดงอยู่นะครับมันจะอันนี้คืออันนี้คือเราที่เราตีช่องนะครับเราลงทุกอันนี้นะครับ นะเมื่อกี้เราผ่านเราทายาตรวจรับแต่ว่าย้ายมาแล้วอันนี้ก็มีอีกช่องหนึ่ง พอถึงข้างหน้านี่ก็จะมีต่างแยกนะครับนะเราก็เตรียมเลี้ยวขวาได้เลย ครับ เนี่ยครับมีรถตามมาเป็นเต้วเลยครับ ก็คือต่างคนก็ต่าง ห้านะครับแต่ว่าต่างในแต่ว่าวิ่งได้ไปถึงจุดหมายเร็วก็ไปต่างนั้นนะครับ นะ ก็ไม่อยากให้รถไปติดอยู่แถวนั่งติดอยู่แถวแถวอ่า สี่แยกเออ่าสี่แยกเอเออสี่แยกเอเชียนะครับนะอินโดนีเซียแต่ว่าใช่ซี่ แต่ว่าก็คู่เดินไม่นะครับเนี่ยข้างหน้านี่ก็จะเป็นในว่าทางเลี้ยวไปทางขวาไปบางลำนะครับเนี่ยรถ รถสิบแปดโลเลี้ยวไปแล้วครับ นี่รถไป ต่างอย่างวัดนะครับเนี่ยนะครับสังเกตตรงนี้นะ อ่าสังเกตตรงนี้จะเป็น เป็นอ่ามุกมินิมาร์ทนะครับตรงนี้นะ เออ มุกมินิมาร์ทเราก็อ่าเราก็เลี้ยวขวามา บางตำนี้นะครับนะ อย่าดูกี่ปอนไปนะครับนะอ่าพอถึงมุกมินิมาร์ทแล้วเราก็เลี้ยวขวาเลยครับผม อ่าจาก สามแยกเมื่อกี้นะครับสามแยกตีมุกมินิมาร์ทเนี่ยนะครับ เราก็จะขี่ไปประมาณสักสามกิโลเดี๋ยวก็เราก็จะถึง อ่า สำนักสงฆ์ป่าชาจีนนะครับแต่เราไม่ได้ตรงไปนะเราเลี้ยว นะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับเราเลี้ยวซ้ายที่ อ่าสำนักสงฆ์ป่าชาจีนนะครับนะ อ่าข้างหน้านู้นนะครับ ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นอ่าป่าชา อ่าสำนักสงฆ์ป่าชาจีนนะครับนะแต่เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับนะเราเลี้ยวซ้ายนี้นะ นะครับอ่าจาก จากร้านค้าเมื่อกี้จากมุกมินิมาร์ทนะครับเราก็มาถึงแต่ว่าสามแยกถ้าเราตรงไปจ่ายจีนก็ประมาณสักสองสามโลนะครับนะทีนี้เราก็ไปอ่า บ้านบางเรียงนะครับบ้านถาไส้นะครับเราก็ขี่มาเลยครับผม ด้นตันลงวิ่งสบายสบายนะครับนะ แถวนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์เต็มเลยครับผม วิ่งไปเรื่อยๆครับ ถนนโล่งดีนะครับนะรถไม่ติดเลย อืมตอนนี้นะครับผมก็มาตึงคลองบางกล้ำแล้วครับ ที่กลางวัดบางยี่แล้วนะครับนะ อ่าวัดบางยี่อยู่ข้างหน้านี่ครับนี่ก็เป็นคลอง คลองบางกล้ำนี่นะครับ ดูครับผม อ่าฝั่งนี้ก็เป็นวัดบางยี่นะครับนะ อ่า แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมีอ่าเจดีย์เพชรนะครับนะ มีเจดีย์เพชรอ่าในข้างหน้านะครับผมเจดีย์เพชร แล้วก็จะมีตลาด ค่ายข้องค่ายปลาสด นะครับนี่นะตลาดอ่าคลองบางคลำนะครับเนี่ยวัดบางยี่ นะ ใครอยากกินเสิร์ฟปลา เอาไว้เสิร์ฟปลาเสิร์ฟเรียนเสิร์ฟต่อนะครับนี่แต่นี้ ค่ายปลาสดนะครับนี่ตลาดหน้าวัดบางยี่ นะครับตรงนู้นก็เป็นอ่า วัดเจดีย์เพชรนะครับ นี่เราก็มา ต่อกับผม ไปต่อไปต่อเดี๋ยวเราจะเข้า บ้านห้านนะครับนะ วิ่ง อ่าเรามาถึง วัด หน้าเจดีย์เพชรนะครับเราก็วิ่ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงมาเลยนะครับก็จะไปออกที่ ข้างหน้านู่นครับผมไอ้ คลองนะครับคลองใหญ่คลองรอห้านะครับนะ รับรองว่าน้ำไม่ท่วมอันใหญ่แม่นะครับนะบอกว่าก็ใหญ่คลอง กว้างมากครับ อ่า ตอนนี้ผมก็มาถึงนะครับอ่าชาวบ้านข้ามคลองรอห้านะครับหรือว่าเป็นคลองใหญ่แล้วนะครับ นู้นนะครับคลองใหญ่ ครับอืม คลองใหญ่ทุ่มเจอครับผม คลองใหญ่คลองใหญ่นะครับ อ่าคลองรอห้านะครับ รับรองว่าน้ำไม่ท่วมหาดใหญ่แน่นะครับ อ่านี่เราก็เกตตรงต่อไปครับผม มีจูลี่อยู่กันด้วย แล้วก็เกตลงไปเลยครับผมอ่า ด้นลงด้นลงวิ่งสบายสบายรถก็ไม่ติดนะครับ วิ่งยาวไปเลยครับผม อ่าตอนนี้ผมก็ผ่าน ไอ้นี่นี่นะครับบ้านเลียบนะครับอ่าสำนักสงฆ์บ้านเลียบแล้วนะครับนะ อ่าผมวิ่งผ่านนาสำนักสงฆ์บ้านเลียบมาแล้วนะครับ ก็จะเข้าบ้าน บ้านห้านแล้วนะครับนะ อ่าวิ่งตรงมา อ่า ทางหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวสักไม่กี่ไม่กี่กิโลนะครับก็จะถึงโรงเรียนบ้านห้านแล้ว อ่าตอนนี้นะครับผมก็ไกลจะถึง โรงเรียนบ้านห้านแล้วนะครับอ่าหลังจากที่ผมวิ่ง ผ่านอ่าผ่านคลองรอห้านะครับซึ่งซึ่งเป็นคลองขนาดใหญ่มากนะครับ นะแล้วก็วิ่งผ่าน อ่าสำนักสงฆ์นะครับตรงนั้นอ่าสำนักสงฆ์ได้เหลียบนะครับ อ่า ก็ตรงนี้ก็จะเป็น วัด เป็นวัดอะไรเนี่ย วัดศาลาโพนะครับผมนะนี่วัดศาลาโพ อ่าเดี๋ยวสักนิดนึงก็ถึงโรงเรียนบ้านบ้านห้านนะครับนะ อ่านะครับทีนี้นะอ่าเนี่ยครับอ่าฝั่งต่างสายมือผมกันกับเป็นโรงเรียนอ่าบ้านห้านนะครับนะ อ่าบ้านห้าน นะ ทีนี้นะครับถ้าว่าเราจะไป Big c นะครับเราจะไป Big c คลองแหนะครับให้เราเลี้ยวไปทางซ้ายข้างหน้านะครับนะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยวไปทางขวาก็คือไปออกอ่า วัด ตรงวัดตาแซ่นะครับตรงนี้นะวัดตาแซ่ไปทางขวานะครับ วัดตาแซ่ไปออกที่ตลาดนัดใต้สะพานรถไฟนะครับนะ แต่นี่ผมจะแนะนำมาทาง Big c คลองแหนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายประมาณตึง ตลาดตรงนี้นะครับก็จะมีอ่าทางตรงไปแต่เราเลี้ยวขวานะครับนะให้เราเลี้ยวขวา อ่าเลี้ยวขวาก็จะมีสะพาน ข้ามคลองอยู่อีกสะพานหนึ่ง นี่นะครับ อ่า อ่าพอพ้นสะพานข้ามคลองนะครับก็จะมีทาง แยกไปทางขวาเออแยกไปทางซ้ายนะครับนะ อ่าแยกไปทางซ้าย อ่ามีสามแยก เราก็แยกซ้ายเลยนะครับเลี้ยวซ้าย อ่าที่มีรถออกมากๆนะครับ อ่าเลี้ยวซ้ายไปนะครับ อ่าเลี้ยวซ้ายไปมีซามีศาลาตรงนี้นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ อ่าเลี้ยวซ้ายไป อันนี้ต่างนี้นะครับเดี๋ยวจะออกที่ อ่าแยก Big c คลองแหนะครับนะ เก็บไปประมาณสักสองกิโลน่าจะถึง ทางแยก Big c คลองแหนะครับ อ่านะครับตรงนี้สังเกตดีมันจะมี อ่าสามแยกนะครับไปถนนแสงทองนะครับแต่เราขับตรงไปกับผม นะถ้าเราแยกซ้ายคือถนนแสงทองนะครับแต่นี้เราขับตรงมาจะเป็นอ่าบ้านคลองแหครับผม แล้วเดี๋ยวก้าวไปทางทิศก็จะเป็นวัดอัมอัมพวันนะครับนะ อ่าตอนนี้ผมก็ถึงวัดอัมพวันแล้วนะครับมา อ่าวัดอัมพวัน อ่าบ้านคลองแหนะครับผม นี่ครับอยู่ที่คลองแหแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงจะถึง Big c คลองแหแล้วนะครับ ข้างหน้านู้นนะครับเดิน ข้างหน้านู้นเราก็จะเห็นโลโก้ อ่า Big c คลองแหแล้วนะครับนะ พอถึงจุดนี้แล้วนะว่าทุกคนก็น่าจะขับไปโต๊ะแล้วนะครับนะนู่นนะครับ เห็นไหมครับ Big c คลองแหอยู่ที่ข้างหน้านู้นครับเป็นป้ายโลโก้ใหญ่อยู่ครับผมอ่านู่นครับ อันนี้ก็คือ แยก Big c คลองแหนะครับ อ่า ครับถ้าเราขับตรงไปก็คือไปที่ อ่า Big c คลองแหเข้าหาดใหญ่แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราก็ไปสงขลา ถ้าเราเลี้ยวไปทางขวาเราก็ไปโคกเมานะครับแล้วก็ออกไปปัตตาลุงนะครับ อ่าเดี๋ยวตรงไปก็จะเป็น Big c นะครับ อ่าวันนี้นะครับผมก็ได้แนะนำเส้นทางอ่าบ้านควนเนียงแล้วก็มาออกที่ Big c คลองแหนะครับนะ ก็ไล่คนไล่ฐานก็อาจจะมาทางนี้มั่งแล้วนะครับ ก็คือคนเดียวก็รู้จักพื้นที่ก็จะวิ่งทางนี้ นะครับก็คือเลี่ยงรถติดที่ อ่าน่องคลองที่แปลกส่วนแล้วก็ที่บางกล้ำนะครับ เมื่อกี้ผมวิ่งมาจากอ่า สี่แยกคูห้านะครับนะมาถึงอ่าแยก Big c ของให้ตรงนี้ก็ประมาณใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งได้ตรงนะครับอ่าใช่เอเชียไซซี่นะครับนะ มันก็ตรงจริงนะครับถ้าว่าวันถ้าว่ารถไม่ติดก็คือแป๊บเดียวสักอีมานาทีก็ถึงหาดใหญ่ แต่ตอนนี้ก็กำลังคูดต้นไม้ซ่อมต้นไม้อยู่นะครับนะ อย่างไม่ทันทีรถก็ติดนะครับถ้าเราไปทางนั้นก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเพราะรถมันติดมากนี่ นะ กับก็ คลิปนี้นะครับนะก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังเล่เส้นทางนะครับต้องการที่จะเลี่ยงรถติด อ่าหลีกเลี่ยงรถติด นะก็ ขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ